ใช้ต่อพี่น้องประชาชน แต่รถเกราะรถสายพานลำเลียงพลที่ว่านั้นเนี่ยมีเกราะในการที่จะป้องกันอันตรายจากอาวุธยิงต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ปฏิบัติภารกิจ นะครับในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยเพราะเรามั่นใจว่าภายในพื้นที่การชุมนุมนั้นเนี่ยมีกลุ่มก่อการร้ายซึ่งมีอาวุธสงครามอยู่ เมื่อเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจใช้รถเกราะแล้วมีการยิงอาวุธกระสุนสงครามเข้ามา ก็ทำให้เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องตอบโต้ด้วยอาวุธกลับไปเกินความจำเป็นอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการใช้รถเกราะนะครับแต่การกระชับวงล้อมก็ดีภายในวันนี้เนี่ย อาจมีความเป็นไปได้ที่กลุ่มก่อการร้ายภายในพื้นที่ชุมนุมจะเคลื่อนที่เข้าปะทะเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เคยเรียนให้ทราบไว้ว่าเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการตามขั้นตอนหลักสากล มาตรการจากเบาไปหาหนักทั้ง7ขั้นตอนนะครับและมีการใช้อาวุธกระสุนจริงด้วย เมื่อท่านพยายามเคลื่อนที่เข้ามาเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนและขอให้หยุดแล้ว ยังไม่หยุดก็มีความจำเป็นจะต้องใช้กระสุนยางซึ่งยิงจากปืนลูกซองนะครับถ้าท่านยังเข้ามาอีก เราคงไม่สามารถที่จะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผ่านมาได้ก็คือมีการเข้ามาบุกยึดอาวุธ ของเจ้าหน้าที่มีการยึดรถยานพาหนะของเจ้าหน้าที่แล้วก็มีโอกาสที่จะนำไปก่อเหตุร้ายได้ เจ้าหน้าที่จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปืนลูกซองกระสุนจริงนะครับในการที่จะยิงสกัด ไม่ให้ท่านเข้ามา แต่การยิงนั้นอย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่า สามารถที่จะพิสูจน์จากการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ได้ว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะมุ่งทำร้ายเอาชีวิตของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นการยิงลักษณะท่าทางการยิงการควบคุมกรวยตำบลกระสุนกรวยกระสุน จะสามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจนว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายถึงชีวิต แต่ต้องการเพียงพอที่จะหยุดยั้ง การปฏิบัติที่ผิดกฎหมายและพยายามเข้าถึงตัวเจ้าหน้าที่ของท่านให้ได้ อาวุธ ชีวิตของเจ้าหน้าที่ที่จะถูกทำร้ายหมายปองเอาชีวิตและไม่สามารถหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่นได้ 3คือยิงไปยังบุคคล ที่มีอาวุธอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นปืนอาวุธสงครามปืนเล็กยาวปืนสั้นลูกระเบิด ซึ่งเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอนก็จะมีการใช้อาวุธเหล่านี้ยิงไปยังบุคคลเหล่านั้นได้เพราะถือว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ติดอาวุธพร้อมที่จะสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนและสามารถที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้ ก็จะมีการยิงอาวุธในลักษณะ3ลักษณะนี้นะครับ มีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าพลแม่นปืนระวังป้องกัน ก็คงจะเป็นอาวุธในลักษณะปืนเล็กยาวแบบเดียวกันนะครับที่จะยิง ผู้ที่เป็นผู้ก่อการร้ายซึ่งมีอาวุธปืนลูกระเบิด หรืออาวุธสงครามอยู่ในมือที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ จะมีอยู่3กรณีจะไม่มีอาวุธหนักอย่างอื่นนอกเหนือไปจากนี้ จะไม่มีการใช้ลูกระเบิดขว้างจะไม่มีการใช้เครื่องยิง M79 จะไม่มีการใช้ ปืน นอกเหนือไปจากที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของเจ้าหน้าที่จริงๆที่จะขอ ดำเนินการป้องกันไม่ให้มีเหตุร้าย กรณีทั้งหมดที่เรียนให้ทราบนี้ เป็นกรณีที่กระชับวงล้อมเข้าไปและมีความพยายามของท่าน ผู้ชุมนุมทั้งหลายที่จะเข้าปะทะกับแนวด่านสกัดของเรานะครับไม่ได้หมายรวมถึงการที่จะเข้าไปขอพื้นที่คืนซึ่งเป็นเรื่องในอนาคตที่ผมขออนุญาตยังไม่พูดถึงนะครับวันนี้เป็นแค่การกดดันพื้นที่สี่เหลี่ยมตามแนวเส้นขอบที่ได้เรียนให้ทราบไว้เท่านั้นเพียงแต่เรียนชี้แจงเรื่องการใช้กำลังและการใช้อาวุธ ก็กรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมหรือกลุ่มก่อการร้ายพยายามที่จะเคลื่อนที่เข้าปะทะกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะสลายด่านเท่านั้น
พี่น้องเสื้อแดงไม่รู้สึกกลัวตายหากทหารมาเร็วพี่น้องจะมีการตีโอบทหารเหมือนขนมชั้น นอกจากนี้ยังพบว่ารัฐบาลได้สั่งเตรียมชุดแม่นปืนไว้40 คนแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่วางแผนจะเผาห้างบริเวณนี้เพื่อความชอบธรรมดังนั้นขอเตือนเจ้าของห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เกสรพลาซ่าเอาไว้เลยให้ระวังไอ้พวกชุดเขียวให้ดีนะคะนี่เป็นคำพูดของศอฉ.แต่ว่าเขาให้ตั้งสังเกตอย่างหนึ่งว่า คนเสื้อแดงเนี่ย เวลาที่ตัวเองกำลังจะก่อการใดๆมักจะป้ายสีว่าคนอื่นเป็นคนทำฉะนั้นอะไรที่เขาประกาศล่วงหน้าเอาไว้ว่าทหารจะทำอย่างนู้นทหารจะทำอย่างนี้ให้เตรียมการจัดเจ้าหน้าที่ในการป้องกันสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตามการวางแผนของคนเสื้อแดงด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีการชี้แจงให้สาธารณชนเข้าใจด้วยว่าอะไรคือเหตุที่กลุ่มติดอาวุธในกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นคนกระทำขึ้นและอะไรเป็นสิ่งที่กรอบเจ้าหน้าที่ยึดถือปฏิบัติ
เรามีข้อเดียวแล้ว คือเรื่องของการ ให้คุณสุเทพเข้าไปเริ่มต้นกระบวนการยุติธรรม ผมว่าเรื่องนี้ง่ายกว่า เกิดผลดีต่อบ้านเมืองมากกว่า แล้วก็ไม่มีความสูญเสียอะไรเลยถ้าเทียบกับสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำ เพราะฉะนั้น ผมยืนยันครับ ว่า ผมจะพยายามอย่างถึงที่สุด ที่จะรักษาสันติภาพ เอาไว้ให้ได้ แต่รัฐบาล ถ้าหากจะเป็นผู้เริ่มต้นสงคราม เราก็จะต่อสู้ในสงครามนี้ ด้วยสันติวิธี ไม่มีความรุนแรงนี่คือจุดยืนของเรา
ก็คือเราจะไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเข้ามาเราไม่ยอมที่จะมาจับในนี้ก็ได้
เราก็จะต้องต่อต้านผลักดันนะครับเพราะว่า รัฐบาลถ้าหากจะใช้กำลังเข้ามาสลายแล้วเรายินยอมง่ายๆเนี่ย พวกผมก็ไม่ต้องออกมาชุมนุม แต่ว่าการต่อต้านผลักดันก็จะทำโดยหลักสันติวิธี ปัญหาคือเวลานี้รัฐบาลเนี่ยเตรียมการที่จะปฏิบัติโดยหลักสากลหรือเปล่าเนี่ยผมยังสงสัย การใช้พลแม่นปืนหรือสไนเปอร์ประจำตามจุดต่างๆมันไม่ใช่สถานการณ์ที่รัฐจะไปปฏิบัติต่อประชาชนนะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้ในสงคราม จะใช้สังหารคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นกำลังทหารด้วยกัน
นั่นคือตอนนี้รัฐบาลได้มีการติดต่อหรือว่าพยายามประสานงานแต่ว่าทาง สมศักดิ์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าจะให้เวลาที่เพียงแค่วันนี้ที่เราจะต้องมีการประกาศยุติ
คืออย่างนี้ ผมว่า รัฐบาลเนี่ย ต้องเข้าใจว่า พวกผมมาเนี่ยในฐานะผู้มาเรียกร้องต่อสู้ ไม่ใช่มาในฐานะลูกไล่ ถ้าจะมีการเจรจา มีการทำความเข้าใจหรือตอบสนองข้อเรียกร้องกันเนี่ยมันก็ต้องทำด้วยความจริงใจ ไม่ใช่บอกให้ผมตัดสินใจหยุดภายในวันนี้แล้วประกาศจะเอาปืนมาเอาสไนเปอร์มาเอากำลังออกมาอันนี้มันข่มขู่ นี่รัฐ
ประเด็นว่า แกนนำนปชเนี่ยชอบพูดบนเวทีว่าการชุมนุมต่อหรือไม่เป็นการตัดสินใจของผู้เข้าร่วมชุมนุม นะมวลชนอยากอยู่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้อาจารย์สมศักดิ์วิพากษ์ไว้บอกว่า ไอ้ที่ชอบพูดว่ามวลชนตัดสินใจกันเองเนี่ยผมว่าเป็นไอเดียที่มายา เคยมีการชุมนุมที่ไหนมีการอภิปรายให้ทางเลือกต่างๆแก่ผู้เข้าร่วมชุมนุมบ้าง เคยมีการชุมนุมไหนที่ผู้นำที่มีความเห็นต่าง ได้มีโอกาสนำเสนอวิธีคิดที่ต่างกันแล้วให้มวลชนอภิปรายตัดสินใจบ้างไม่มีหรอก เพียงแต่ต้องการชี้ให้เห็นว่า เวลาใครก็ตามที่ชอบพูดว่ามวลชนตัดสินใจเองประชาชนอยากอยู่ต่อ
อืม
มันจริงในลักษณะที่มีข้อจำกัด
ค่ะ
ถ้าไอเดียนี้มวลชนพูดเองผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ผมก็ยืนยันว่าผิดอยู่ดีนะครับแล้วอาจารย์สมศักดิ์ก็บอกว่าที่มีปัญหามากๆก็คือการพูดว่ามวลชนอยากอยู่มวลชนอยากอยู่เนี่ย